สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้สบายดีไหม เดี๋ยวในวันนี้เรามาทำกับข้าวกินกันเนาะ วันนี้ผมอยากกินต้มแซ่บขาหมูนะครับ เมื่อวานไปโลตัสกับน้องมา น้องก็ซื้อขาหมูมาฝาก วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาทำต้มแซ่บกินกันครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่าก็เป็นคนชอบทำเพราะว่ามันประหยัดดีแล้วมันก็ได้เยอะด้วย เราอยากกินอะไรเราก็ใส่นะครับ ส่วนพวกผักที่เราใส่เข้าไปผมก็เก็บมาจากข้างบ้านเราเนี่ยแหละครับ มันประหยัดดีแล้วมันก็สนุกด้วยเนาะ แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ทำงานอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าบางท่านก็ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ คิดถึงบ้านกันบ้างไหม ตอนผมทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยผมคิดถึงบ้านบ่อยมากเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ไปทำงานแหละไปหาเงิน ก็มีความสุขไปอีกแบบครับ อยู่กรุงเทพมันก็สะดวกสบายดี อันนี้น้องผมซื้อมาฝากนะครับ เป็นขาหมูเนื้อล้วนที่เขาแบบว่าเผามาแล้วเนาะ เราก็เอามาหั่นๆ ซึ่งมันก็สะดวกดีละครับ <laughs> นี่เลยง่ายๆนะครับ ทำกับข้าวอยู่บ้าน ทำอยู่ข้างบ้านเนี่ยแหละครับ ผมเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนอกบ้าน เพราะว่าบรรยากาศมันเย็นสบายดีนะครับ ผมก็ชอบตรงนี้ เวลาทำกับข้าวน้องแมวก็จะชอบมาเล่นด้วย เขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาแถวบ้านเนี่ยแหละครับ อย่างแรกเราก็มาหั่นหอมหัวใหญ่กันก่อนครับ จริงๆแล้วต้องใช้หอมแดงแบบว่าหัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มี มันมีอยู่ในตู้เย็นมีแต่หอมหัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็ใช้แทนกันได้ไม่เป็นไรครับ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะครับ ต่อมาก็ตะไคร้ครับ อันนี้ก็เก็บมาจากข้างบ้านนะครับ พวกตะไคร้ พวก ใบกะเพรา พวกนี้เราเก็บได้นะครับ ใบมะกรูด แต่ว่าก็จะมีพวกหอมผักชี ผักชีฝรั่งอะไรพวกนี้แหละครับ ต้องซื้อเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เราก็ซื้อบ้าง ปลูกกินเองบ้าง มันก็ถัวๆกันไปเนาะ ผมก็ลาออกจากงานแล้ว เงินที่หามาได้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าเราประหยัดกินประหยัดใช้มันก็พอไปได้ครับ อันไหนเราไม่มีเราก็ไปหาข้างบ้านเนี่ยแหละมาทำกินกัน <laughs> อันนี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ นี่เลยแล้วก็ซอยต้นหอม ก็เอาเป็นตามชอบของเพื่อนๆเลยครับ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ จะซอยแบบทีๆหรือว่าซอยแบบห่างๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นใบกะเพราครับ เก็บมาจากข้างบ้าน เนี่ยครับ ก็เด็ดไปเรื่อยๆ ฟังเสียงลม ฟังเสียงนก เสียงไม้ อยู่ข้างบ้านเราเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆคนไหนตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ <laughs> ผมลาออกจากงานมาแล้วมันก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเนาะ มันก็ลำบากอยู่ครับ บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักกว่าตอนที่เราทำงานอยู่กรุงเทพอีกครับ นี่เลยต่อมาเราก็มาหั่นมะนาวกันครับ ตอนเด็กๆผมชอบมากทำกับข้าว เวลาไปเขื่อนไป สวน ผมก็จะเอาพวกเครื่องครัว ชุดเล็กๆติดไปด้วย ไปทำกินกัน ผมว่ามันได้บรรยากาศดี ก็ชอบอะไรแบบนั้นล่ะครับ ตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเราทำอะไรเราก็มีความสุขเนาะ รู้สึกว่าความสุขของเรามันไม่ได้ต้องการเงินทองหรือว่าอะไรที่มันแบบซับซ้อนเยอะนะครับ อันนี้เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยครับ ก็จะมีพวกนี้แหละครับ เครื่องต้มยำทั่วไป อันนี้เป็นเตาแคมปิ้งเล็กๆของผมนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปแคมปิ้งตามแบบอุทยานตามน้ำตก แต่ว่าก็ไม่ได้ไปสักทีครับ ซื้อมานานแล้ว นี่เลยครับ ใส่ตะไคร้เข้าไปก่อน ตั้งน้ำร้อนๆนะครับ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า แล้วก็ใส่หอมหัวแดงครับ ใส่รากผักชี ตอนทำผมลืมใส่ข่านะครับ <laughs> จริงๆเตรียมไว้แล้วแหละ แต่ว่าลืมครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ รอน้ำเดือด แต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยผมไปต้มไว้แล้วนะครับ ต้มกับแก๊สหม้อใหญ่ เพราะว่าถ้าใช้เตา เล็กของผมมันก็จะเปลืองแก๊สนะครับ แก๊สมันเล็กนิดเดียวเอง นี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับ อันนี้เป็นเนื้อที่ผมต้มมาแล้ว เดี๋ยวเราเอามาต้มอีกแป๊บเดียวเราก็ได้กินแล้วครับ ใส่ไปเลย ทำไปเรื่อยๆครับ เราอยู่ต่างจังหวัดชีวิตก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับ อันนี้ใส่ น้ำตาลครับ ผงชูรส รสดี ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ <laughs> เวลาทำกับข้าวเนี่ยผมรู้สึกสนุกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบเหมือนกันไหม ก็ใส่น้ำปลาตามชอบครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักพักนะครับ อันนี้ใส่ อันนี้ใส่มะเขือเทศครับ แล้วก็ใส่หอมเนาะ เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบกินแบบเละๆก็ใส่ตอนท้ายก็ได้นะครับ สีมันสวยดี แต่ว่าผมเป็นคนแบบชอบให้มีรสของน้ำมะเขือด้วย ผมว่ามันกลมกล่อมดีเนาะ ผมก็เลยจะใส่ไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ รอเขาเดือด เราก็นั่งกินกาแฟไปอะไรไป เนี่ยแหละครับ ผักบ้านผมอยู่ข้างบ้าน ผมก็เก็บจากข้างบ้านเนี่ยแหละครับ อันนี้เดือดแล้วผมก็ใส่เห็ดลงไปเนาะ เพิ่มความอร่อย <laughs> และนี่เลยครับทีเด็ด ก็จะเป็นพริกซอยแล้วก็มีพริกแห้งที่เราเอาไปทอด ผมว่าตัวพริกแห้งเนี่ยทำให้เขาหอมนะครับ นี่เลยครับหักใส่เลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดเยอะไปก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมก็อยากคุยกับเพื่อนๆบ้างแหละครับ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ ใบกะเพรา ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งต้นหอมครับ 3-4 อย่างเนี่ยแหละครับ ใส่ไปก็หอมดี ผมนี่ชอบเสียงเวลาเขาเดือดนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม ตักใส่จาน เดี๋ยววันนี้ก็จะตักไปให้ตากับยายกินครับ ผมก็เหลือไว้ครึ่งหม้อ ทำทีเดียวก็ได้กินกันเยอะอยู่ครับ งบวันนี้ก็ไม่แพงครับ ประมาณ100อะครับ เพราะว่าตัวเนื้อผมก็ซื้อมา100กว่าบาท น้องซื้อมาให้ ผมก็ทำกินไปเกือบครึ่งแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ